น้ำใจเพื่อน การไม่ยอมรับของเล็กน้อยที่มิตรผู้เป็นพานมอบให้ ย่อมทำให้ไมตรีแตกร้าวได้ ฉะนั้นเราจึงยอมรับเอาข้าวลีบสีธนาน ก็เพียงเพื่อรักษาไมตรีไว้ให้ยั่งยืนนาน ที่เมืองราชคฤห์แคว้นมคธ มีเศรษฐีมีทรัพย์แปดสิบโกฏอยู่คนหนึ่ง ชื่อสังขะ ส่วนที่เมืองพาราณสีแคว้นกาสี มีเศรษฐีมีทรัพย์แปดสิบโกฏอยู่คนหนึ่ง ชื่อปิริยะ ทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกันมาก ชาตินั้นพระพุทธเจ้าของเราเกิดเป็นสังขะเศรษฐี มีจิตใจโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากเสมอ รวมทั้งช่วยเหลือปิริยะเศรษฐีคราวยากจนด้วย ปิริยะเศรษฐีคาดไม่ถึงว่าตนเองจะกลายมาเป็นคนยากจน เพราะทรัพย์สมบัติทั้งหมดได้สูญสิ้นไป เนื่องจากการดูแลรักษา ที่ไม่ฉลาดของตนเอง เขากลายเป็นคนยากจนลงไปในชั่วพริบตา และพึ่งใครไม่ได้เลย เพื่อนเศรษฐีด้วยกันในเมืองพาราณสี ต่างตีจากเขา เขาทุกข์ทรมานใจมาก วันหนึ่งจึงนั่งปรับทุกข์อยู่กับภรรยา น้องรัก บัดนี้เราได้เห็นสัจธรรมแล้ว บ้านของเราที่เคยคลาคร่ำโดยผู้คน บัดนี้เหลืออยู่เพียงเรากับคนใช้ไม่กี่คน ปิริยะเศรษฐีรำพัน เป็นเรื่องธรรมดาของโลก ไม่มีเพื่อนคนไหนที่เขาจะร่วมทุกข์กับเราหรอก นอกจากร่วมสุขด้วยเท่านั้น ภรรยาปลอบใจ ที่เมืองพาราณสีเราพึ่งใครไม่ได้เลย แต่เพื่อนต่างเมืองจะช่วยเราได้บ้างไหม ปิริยะเศรษฐีพูดถึงเพื่อนต่างเมือง พี่หมายถึงใคร ภรรยาสงสัย สังขะเศรษฐีนั่นไงล่ะ น้องไม่อยากหวัง แต่พี่ว่าเขาอาจช่วยเราได้นะ เพราะตลอดเวลาที่คบกัน เขาจริงใจกับเราตลอดเวลา ไม่ใช่แต่เราเท่านั้น เขายังจริงใจต่อทุกคนที่มาหา โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ปิริยะเศรษฐีพูดอย่างมีความหวัง พลอยทำให้ภรรยาของเขามีความหวังขึ้นมาด้วย ครั้นแล้วสองสามีภรรยาก็ออกเดินทาง มุ่งหน้าไปเมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ ซึ่งอยู่ทางใต้เมืองพาราณสีอย่างมีความหวัง สองสามีภรรยานั้น เดินเท้าเปล่าอยู่หลายวัน จนมาถึงเรือนของสังฆเศรษฐี ตั้งสง่าอยู่ที่เมืองราชคฤห์ ทั้งสองรู้สึกละอายไม่กล้าเข้าขอพบสังฆเศรษฐีในตอนแรก เพราะเกรงว่าจะไม่ได้รับการต้อนรับที่ดี เนื่องจากเนื้อตัวสกปรกมอมแมมและผอมโซ ถ้าเขาเป็นคนดีอย่างที่พี่ว่าจริง เขาก็ต้องไม่รังเกียจเรา ภรรยาตัดบทปลุกความกล้าให้สามี พี่เชื่อว่าเขาจะไม่รังเกียจเราแน่ ปิริยะเศรษฐีเริ่มกล้าขึ้นมาบ้าง จากนั้น สองสามีภรรยาก็เดินตรงไปที่ประตูรั้วบ้าน แล้วขออนุญาตเข้าพบสังฆเศรษฐี คนใช้ไม่กล้านำเข้าไปในตอนแรก ก่อนที่ยังไม่ได้แจ้งให้สังฆเศรษฐีทราบ แต่เมื่อแจ้งแล้วก็ต้องประหลาดใจ ที่ได้ยินสังฆเศรษฐีพูดว่า มาเลยเพื่อนเรา พาเขาเข้ามา ครั้นคนใช้พาสองสามีภรรยาเข้ามา สังฆเศรษฐีก็แสดงความดีใจกล่าวต้อนรับ และเชิญชวนให้เข้าไปนั่งในห้องรับแขก ที่โอโถง เมื่อสนทนาปราศัยกันเป็นที่สมควรแล้ว สังฆเศรษฐีก็สั่งคนใช้ ให้จัดที่พักให้ปิริยะเศรษฐีและภรรยา พร้อมทั้งสั่งให้คอยรับใช้ อย่าให้เดือดร้อนเรื่องความเป็นอยู่ หลังจากพักอยู่ได้สองสามวัน สองสามีภรรยาก็เริ่มหายเหนื่อย ร่างกายสดชื่นขึ้นกว่าเก่า สังฆเศรษฐีเองเห็นว่าเพื่อนพักผ่อนหายเหนื่อยแล้ว วันหนึ่งจึงถามเหตุผลที่มาหาตน ท่านมาหาข้าพเจ้าครั้งนี้มีธุระอะไรหรือ ไม่มีธุระอะไรสำคัญสำหรับท่านหรอก แต่มีธุระสำคัญสำหรับข้าพเจ้า ปิริยะเศรษฐีพูดไม่ค่อยเต็มเสียงนัก สำคัญมากไหมเพื่อน สำคัญมาก ถ้าอย่างนั้นท่านว่าไปเลย เมื่อได้รับโอกาสเช่นนั้น ปิริยะเศรษฐีก็เล่าถึงความผันแปร ที่เกิดขึ้นแก่ตนและครอบครัว จนทำให้ต้องกลายมาเป็นคนยากจนลง ภรรยาของปิริยะเศรษฐีนั่งฟังสามีเล่า พลางน้ำตาไหลพราก ท้ายสุด ปิริยะเศรษฐีได้ขอให้สังฆเศรษฐีช่วยกู้ฐานะตนด้วย อย่าเสียใจไปเลยนะเพื่อน สังขะเศรษฐีปลอบ คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวจนเดี๋ยวรวย ไม่มีอะไรแน่ เรื่องที่ท่านขอร้องไม่ต้องเป็นห่วง ข้าพเจ้ายินดีช่วยกู้ฐานะท่าน กล่าวจบ สังขะเศรษฐีก็จัดการจัดสรรปันส่วนทรัพย์สมบัติของตนออกเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วมอบให้ไป พร้อมด้วยข้าทาสบริวาร ขอบคุณท่านมาก ปิริยะเศรษฐีกล่าวขอบคุณเสียงละล่ำละลัก จากนั้นก็ได้พาข้าทาสบริวารและขนทรัพย์สมบัติสี่สิบโกฏ ที่สังขะเศรษฐีแบ่งให้กลับไปเมืองพาราณสีอย่างยินดีปรีดา แล้วสองสามีภรรยาก็กลับกลายเป็นเศรษฐีอีกครั้งหนึ่ง ด้วยทรัพย์สมบัติที่สังขะเศรษฐีแบ่งครึ่งให้ นอกจากนั้น ทั้งสองยังนำทรัพย์สมบัตินั้นไปเป็นทุนดำเนินกิจการอีกหลายกิจการ จนกลายเป็นมหาเศรษฐีมีทรัพย์สมบัติถึงแปดสิบโกฏได้ในที่สุด ขณะที่ปิริยะเศรษฐีกลับรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั้น สังขะเศรษฐีก็กลับตกต่ำ กิจการไม่สู้ดี แล้วผลสุดท้ายทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็สิ้นไป เขาต้องมายากจนเหมือนอย่างที่ปิริยะเศรษฐีเคยเป็น เมื่อไม่เห็นใครที่จะช่วยได้ เขาจึงตัดสินใจพาภรรยาไปหาปิริยะเศรษฐีที่เมืองพาราณสีทันที ครั้นถึงเมืองพาราณสีแล้ว สังขะเศรษฐีก็วางแผนเข้าไปหาปิริยะเศรษฐี น้องรัก คงไม่เหมาะ หากน้องจะเข้าไปหาปิริยะเศรษฐีพร้อมกับพี่ เพราะมันไม่สมเกียรติ น้องรอพี่อยู่ที่ศาลากลางเมืองนี้ก่อน ก็แล้วกันนะ พี่ไปพบเขา แล้วก็จะขอให้เขาส่งข้าทาสบริวาร และยานพาหนะมารับ สังขะเศรษฐีบอกภรรยา ครั้นแล้ว สังขะเศรษฐีก็เดินไปหาปิริยะเศรษฐีตามลำพัง และเมื่อถึงบ้านแล้วก็ขออนุญาตเข้าไปพบปิริยะเศรษฐี บอกท่านเศรษฐีด้วยนะว่าเพื่อนเก่าจากเมืองราชคฤห์ชื่อสังขะเศรษฐีมาหา สังขะเศรษฐีบอกคนเฝ้าประตูรั้วอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส เพราะคิดว่าปิริยะเศรษฐีจะเป็นเหมือนตน คือดีใจที่ได้พบเพื่อนเก่ามาหา ฝ่ายปิริยะเศรษฐีพอได้ทราบจากคนใช้ว่า สังขะเศรษฐีมาหาก็พูดเพียงสั้นๆว่า ให้เขาเข้ามา สังขะเศรษฐีดีใจมาก ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป จึงรีบเดินรี่เข้าไปหาปิริยะเศรษฐี ซึ่งกำลังนั่งสง่าอยู่บนตั่ง ในห้องโถง แต่ก็แปลกใจ ที่ไม่เห็นเพื่อนยิ้มรับ มิหนำซ้ำยังไม่ยอมลุกขึ้นต้อนรับอีกด้วย ท่านมีธุระอะไรหรือ ปิริยะเศรษฐีถามประโยคแรก ทำให้สังขะเศรษฐีถึงกับชะงัก ก็มาหาท่านนะสิเพื่อน สังขะเศรษฐีตอบไม่เต็มเสียง ท่านพักที่ไหนล่ะ ยังไม่มีที่พักเลย ข้าพเจ้ากับภรรยาเพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้เอง ตอนนี้ให้เธออยู่ที่ศาลาพักคนเดินทาง ที่นี่ไม่มีที่ให้พวกท่านพักหรอก ปิริยะเศรษฐีรีบพูดตัดบท เพราะเข้าใจได้ดีว่าสังขะเศรษฐีต้องมาขอความช่วยเหลือ ท่านเศรษฐี ข้าพเจ้ากับภรรยากำลังเดือดร้อนเหมือนอย่างที่ท่านเคยเป็น มาครั้งเนี้ยก็เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากท่านบ้าง สังขะเศรษฐีละล่ำละลักชี้แจง ข้าพเจ้าคงช่วยอะไรท่านไม่ได้มะ <coughs> ข้าพเจ้าคงช่วยอะไรท่านได้ไม่มากนักหรอก นอกจากให้อาหาร ท่านไปหุงกินเองก็แล้วกัน ปิริยะเศรษฐีพูดหน้าตาย ว่าแล้วเขาก็ตะโกนบอกคนใช้ ให้ห่อข้าวสารให้สังขะเศรษฐีไปสี่ทนาน ทั้งๆที่วันนั้นเขามีข้าวเจ้าถึงพันเกวียน อยู่ในฉางข้าว ในบริเวณบ้าน ขณะที่คนใช้ของปิริยะเศรษฐีกำลังตักข้าวสารสี่ทนาน ใส่ห่ออยู่นั้น สังขะเศรษฐียืนงงอยู่กับที่เหมือนถูกตรึง เพราะคิดไม่ตกว่า จะรับข้าวสารที่ปิริยะเศรษฐีมอบให้หรือไม่ แต่แล้วก็ตัดสินใจรับ เนื่องจากคิดได้ว่า เรากับปิริยะเศรษฐีคบกันมานาน เราได้ช่วยเหลือเขา ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ของมิตรที่ดีแล้ว ส่วนเขาจะช่วยเหลือเราได้แค่ไหน นั้นเป็นเรื่องของเขา ข้าวสารสีธนานนี้ เราควรรับไว้เพื่อสมานไมตรี เพราะถึงอย่างไร ก็มาจากน้ำใจของเขา ซึ่งเป็นเพื่อนของเรา สังขะเศรษฐี ครั้นได้ข้าวสารสีธนานแล้ว ก็ลาลงจากเรือนของปิริยะเศรษฐี กลับไปหาภรรยา ซึ่งรอคอยอยู่ที่ศาลา ท่านได้อะไรมา ภรรยาถามพลางจ้องมองที่ห่อข้าวสาร ปิริยะเศรษฐีให้ข้าวสารเรามาสี่ทนาน สังขเศรษฐีบอกภรรยา พร้อมทั้งเล่าเรื่องราวที่ปิริยะเศรษฐีให้ทราบ ภรรยาสังขเศรษฐีพอได้ทราบถึงการต้อนรับของปิริยะเศรษฐี ก็เสียใจร้องไห้สะอึกสะอื้นเพราะคิดไม่ถึงว่าจะเป็นเช่นนั้นไปได้ ท่านรับมาทำไม เราให้เขาสี่สิบโกด แต่เขาให้เราสี่ทนาน มันไม่คู่ควรกันเลย ภรรยาตัดพ้อ ช่างเขาเถอะน้องรัก สังขเศรษฐีปลอบภรรยา อย่าคิดมากไปเลย เราให้เขาก็เป็นเรื่องของเรา ส่วนเขาให้เราก็แค่นี้ก็เป็นเรื่องของเขา เรากับเขามีไมตรีกันมานาน เพราะฉะนั้นอย่าให้เรื่องนี้ทำลายไมตรีของเรากับเขาเลยนะ แม้สังขเศรษฐีจะปลอบโยนภรรยาอย่างไร นางก็ไม่หยุดร้องไห้ พอดีขณะนั้น ทาสเก่าของสังขเศรษฐีคนหนึ่ง ซึ่งถูกมอบให้มาอยู่กับปิริยะเศรษฐีเดินผ่านมาทางประตูศาลา ได้ยินเสียงภรรยาของเขาร้องไห้ จำได้ จึงเดินเข้ามาหาในศาลา และทันทีที่เห็นสองสามีภรรยา ก็ผวาเข้าหมอบกราบลงแทบเท้าด้วยความดีใจ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกแปลกใจ จึงถามเรื่องที่ทั้งสองสามีภรรยามาเมืองพาราณสี ครั้นได้ทราบความจริงแล้ว ก็ปลอบโยนทั้งสองสามีภรรยามิให้เสียใจ เขาพาเจ้านายเก่าทั้งสองไปบ้าน ต้อนรับอย่างดี แล้วแจ้งให้ทาสคนอื่นๆ ที่มาพร้อมกับตนได้ทราบถึงการมาของนายเก่า เขาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบถึงพฤติกรรมของปิริยะเศรษฐีที่มีต่อเจ้านาย และชวนกันไปเฝ้าพระเจ้าพรหมทัตเพื่อร้องเรียนขอความเป็นธรรม พระเจ้าพรหมทัตทรงทราบข้อร้องเรียนแล้ว รับสั่งสังขเศรษฐีกับปิริยะเศรษฐีเข้าเฝ้า ทราบมาว่าท่านแบ่งทรัพย์สมบัติให้ปิริยะเศรษฐีมาสี่สิบโกดหรือ พระเจ้าพรหมทัตตรัสถามสังขเศรษฐี ใช่พระเจ้าค่ะ สังขเศรษฐีทูลรับ ไม่ใช่แต่ทรัพย์เท่านั้น ยังมีสมบัติอื่นๆ อีกทั้งคนและสิ่งของ ข้าพระองค์แบ่งให้ไปอย่างละครึ่ง เพราะเห็นใจที่เขาบากหน้าไปขอความช่วยเหลือ ถึงคราวที่ท่านบากหน้ามาหาเขา เขาตอบแทนท่านดีไหม พระเจ้าพรหมทัตตรัสถาม ถึงตอนนี้ สังขเศรษฐีนั่งนิ่ง ทราบมาว่าปิริยะเศรษฐีให้ข้าวสารท่านมาสี่ทนานใช่ไหม พระเจ้าพรหมทัตตรัสถามอีก สังฆเศรษฐียังคงนิ่งเงียบเหมือนเดิม พระเจ้าพรหมทัตทรงทราบทันทีว่า ข้อกล่าวหาทั้งหมดที่พระองค์ซักสังฆเศรษฐี ตอบนั้นเป็นความจริง จึงรับสั่งให้ลงโทษปิริยะเศรษฐี ด้วยการให้ยึดทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเขา มามอบให้แก่สังฆเศรษฐี แต่สังฆเศรษฐีกราบทูลว่า ขอเดชะ ข้าพระองค์ไม่ต้องการทรัพย์สมบัติของเขาทั้งหมดหรอก ต้องการแต่เฉพาะส่วนของข้าพระองค์ ที่ให้เข้ามาเท่านั้น พระเจ้าพรหมทัตทรงรับสั่งให้เจ้าหน้าที่ ดำเนินการคืนทรัพย์สินให้แก่สังฆเศรษฐี ตามความประสงค์ของเขา ฝ่ายสังฆเศรษฐีครั้นได้ทรัพย์สมบัติคืนแล้ว ก็พาทาสบริวารกลับไปเมืองราชคฤห์ ตามเดิม เขาเริ่มกิจการใหม่ ด้วยทรัพย์สมบัติที่ได้คืนมานั้นจนกลับตั้งตัวได้อีกครั้งหนึ่ง ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำความดีด้วยความบริสุทธิ์ใจนั้น ย่อมได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า เหมือนสังฆเศรษฐีช่วยเหลือปิริยะเศรษฐีด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วได้รับผลตอบแทนที่น่าชื่นใจ จากบุคคลผู้รักความยุติธรรมหลายฝ่าย ฉะนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องพระเครื่องไทยด้วยนะครับ